안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงมินนี่จาก (G)I-DLE นะครับหรือว่ามินนี่ณิชานั่นเอง ในตอนนี้นะครับมินนี่ได้มีผลงานเพลงใหม่ปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นได้ฟังกันแล้ว กับเพลง OST หรือว่าเพลงประกอบซีรีส์นะครับชื่อเพลงเนี่ยมีชื่อเพลงว่า Saying Hello นะครับ โดยเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ Eat Love Kill นะครับนำแสดงโดยยอจินกูแล้วก็มุนกายองนะครับ ออกอากาศทางช่อง TVN นั่นเองเป็นอีกหนึ่งละครเป็นอีกหนึ่งซีรีส์น้ำดีเลยนะครับ ที่แฟนๆชาวละครชาวซีรีส์เนี่ยชื่นชอบกันมากๆ และมินนี่นะครับก็ได้รับโอกาสที่ดีมากๆเลยในการร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ ในตอนนี้เพลงนี้ของมินนี่ก็ปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นได้รับฟังกันแล้วนะครับ ตัวเพลงเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆ เป็นเพลงช้าๆ ฟังง่ายๆ ซึ้งๆนะครับความหมายดีๆเลยสำหรับมินนี่และด้วยเสียงของมินนี่เองที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามีความไพเราะเป็นเสียงที่มีเสน่ห์มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมินนี่มากๆเลยเพียงแค่ฟังครั้งแรกเนี่ยก็ต้องรู้เลยนะครับว่าเสียงนี้คือเสียงของมินนี่และบวกกับสำเนียงการออกเสียงของมินนี่นะครับก็ยิ่งทำให้เพลงนี้เนี่ยดูน่าสนใจขึ้นไปมากๆเลยมินนี่กับเพลงช้าเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะแล้วก็ลงตัวกันได้ดีมากๆนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เรานั้นอยากให้ทุกคนแล้วก็โดยเฉพาะเหล่าเนเวอร์แลนด์นะครับได้รับฟังกันมากๆเลยกับเพลง Saying Hello นะครับจากมินนี่ณิชาหรือว่ามินนี่ (G)I-DLE นอกจากนั้นนะครับมินนี่เนี่ยก็ยังได้มีการบอกกับแฟนๆไว้ด้วยในช่วงสัมภาษณ์นะครับจาก Interview and Making ที่มินนี่นั้นออกมาพูดถึงเบื้องหลังในการทำงานเพลงนี้นะครับมินนี่เนี่ยก็บอกว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เธอนั้นตั้งใจที่จะทำแล้วก็ตั้งใจที่จะร้องมากๆ สิ่งที่เธอจะต้องให้ความสนใจอย่างมากเลยในการทำเพลงนี้นั่นก็คือการสื่ออารมณ์ออกมาให้ดีที่สุดนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือการออกเสียงให้ชัดเจน เพราะว่ามินนี่นั้นก็เป็นศิลปินชาวไทยนะครับเป็นคนไทยที่ได้ไปเดบิวต์ในวงเกิร์ลกรุ๊ปของ K-POP หรือว่าที่เกาหลีนั่นเอง ดังนั้นการออกเสียงภาษาเกาหลีมินนี่เลยเน้นเป็นพิเศษนะครับอยากให้มันฟังออกมาดูดีแล้วก็smooth มากๆ เหมือนเป็นคนเกาหลีoriginal ร้องเพลงนี้เลย และมินนี่นั้นก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับถ้าหากไม่รู้จักมินนี่มาก่อนเนี่ยฟังเพลงนี้ทุกคนก็ต้องคิดเลยว่านี่เป็นเพลงที่คนเกาหลีจริงๆร้องนะครับ และหลังจากที่เพลงนี้ปล่อยออกมานะครับแฟนๆเนี่ยได้ฟังกันแล้วก็ออกมาคอมเมนต์ชื่นชมมินนี่กันมากเลย โดยเฉพาะแฟนๆชาวเกาหลีนะครับชื่นชมมินนี่กันหนักมากๆ แล้วก็อยากฟังเพลงนี้บ่อยๆนะครับอยากให้มินนี่นั้นมีเพลงเดี่ยวแบบนี้ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกัน บางคนเนี่ยก็บอกว่ามินนี่เธอเหมือนคนเกาหลีมากๆ การร้องเพลงการออกเสียงสำเนียงต่างๆ นั้นมันคือเกาหลีแบบ 100%เลย และก็ยังมีแฟนๆนะครับที่บอกว่ามินนี่นั้นเธอมีเสียงที่ดีม มากๆ เป็นเสียงที่ฟังแล้วทำให้รู้สึกอินไปกับเนื้อเพลง แม้ว่าจะไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อน แต่ครั้งแรกที่ฟังก็ทำให้รู้สึกอินตามไปแล้ว อีกคอมเมนต์หนึ่งจากแฟนคลับนะครับก็บอกว่าเธอนั้นทำได้ยังไงกันกับเสียงที่มีพรสวรรค์แบบนี้ เธอนั้นเข้าใจเนื้อเพลง เข้าใจความหมายของเพลงและสื่อสารออกมาได้ดีมากๆ หลายครั้งที่ฉันได้ยินเพลงนี้ในซีรีส์และฉันอยากจะฟังเพลงเต็ม และในที่สุดวันนี้ฉันก็ได้ฟังแล้วเชื่อเลยว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่หลายๆ คนนั้นชื่นชอบ คอมเมนต์หลายๆ คนเลยนะครับจากชาวเกาหลีเนี่ยก็อวยมินนี่กันหนักมากๆ ทั้งบอกว่าทั้งชื่นชมในเสียงร้องของมินนี่ที่เพราะมากๆ และก็ชื่นชมการออกเสียงสำเนียงต่างๆ ในเกาหลีของมินนี่นะครับที่เธอนั้นเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ ยิ่งบางคนเนี่ยได้มาเห็นช่วง interview ที่มินนี่ออกมาบอกว่าเธอตั้งใจทำมากๆกับเพลงนี้ โดยเฉพาะเรื่องการออกเสียงมินนี่พยายามออกมาให้ชัดที่สุดนะครับ ชาวเกาหลีเนี่ยก็ยิ่งรักมินนี่แล้วก็เอ็นดูมินนี่กันมากๆเลยที่เห็นเธอตั้งใจใช้ภาษาเกาหลีขนาดนี้ทั้งๆที่เธอเนี่ยเป็นคนต่างชาติด้วยความทำตัวน่ารักของมินนี่นั้นนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าแม่เกานั้นชื่นชอบแล้วก็เอ็นดูกันจริงๆและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่เราเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความพยายามพร้อมกับการพัฒนาในเรื่องการร้องการออกเสียงของมินนี่ในเพลงภาษาเกาหลีนะครับถือว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ 2 แล้วนะครับที่มินนี่นั้นเนี่ยได้ร้อง OST หรือว่าร้องประกอบซีรีส์แบบเดี่ยวๆนะครับถ้าใครเนี่ยที่ยังไม่ได้รับฟังเพลงนี้นะครับ Saying Hello ของมินนี่ก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้เลย แต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่ได้ฟังเพลงนี้กันแล้ว แล้วก็ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้อยู่นะครับรู้สึกยังไงกันบ้างกับเพลงนี้ของมินนี่มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับหรือใครเนี่ยอยากชื่นชมมินนี่อยากอวยมินนี่ก็เต็มที่ได้เลยนะครับเพราะว่ามีอะไรให้อวยมากมายเลยสำหรับสาวคนนี้มินนี่นิชาหรือมินนี่ (G)I-DLE นั่นเองสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเรานั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับจะต้องรีบไปฟังเพลง Saying Hello ของมินนี่กันต่อแล้ว และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วย และที่สำคัญนะครับเป็นกำลังใจให้กับมินนี่และก็สาวๆไอดอลกันได้เลย หลังจากนี้เนี่ยก็จะเริ่มเดินทาง World Tour กันต่อแล้วนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับไอดอลทุกคนกันดีกว่า และสำหรับคลิปนี้OMK KPOP นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ 안녕.